ไอ้ที่เงียบๆเนี่ยคือมันเงียบปกตินะเราไม่ได้ทำคอนเทนต์มันเงียบจริงๆแล้วเนี่ยนั่งดูเนี่ยรถยังผ่านอยู่4-5 คันนะ
คือถ้าแบบว่าเงียบแบบเน็ตไอดอลชื่อดังเขาเรียกว่าเงียบแบบไม่มีอะไรกัน เงียบไปเลย นี่เป็นไงโรบินฮูดมาแล้ว
ใช่ไปรับร้านข้างๆอ่ะไม่ใช่ร้านเรา
โอเครู้เรื่อง ตอนนี้ลูกค้าถามแล้วรับงานรีวิวไหมครับอ่ะ yellow
Yellow ไปนั่งกินข้าว yellow กันอยู่มันจะไม่ได้ย่างสักไม้เลยรอย่างอยู่เนี่ยรู้มาเลยจะสั่งเนาะ
คนบางคนแบบเอ้ยพริกยัดหมูเนี่ยเผ็ดไหมหนึ่งเลยไม่เผ็ด
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
ถามว่ากินยากไหมไม่ยาก
ไม่ยาก
ถามแบบเอ้ยกินไปแล้วมันจะมีระคายคอไม่ระคายไม่ระคายแน่นอน
ไม่มี อ่ะฮะ
และอีกสิ่งหนึ่งที่ทุกคนแบบว่าควรรู้เลยแดกไม่ได้ด้วย
ยังไง ไม่อร่อย
ไม่อร่อยด้วย
ร้านไหน
เออเงียบจริงว่ะ
เหนื่อยเลยไหมครับพ่อ
ตัวเล็กเหนื่อยแล้วเนี่ย
ฮะ
ตัวเล็กเหนื่อยแล้ว
ไม่เหนื่อยเหรอ อืม โอ้โหกระโปรงส่วนตัว แบบคอสตูม
เป็นทุกอย่างอะเด้อ สวัสดีมิตรรักแฟนเพจ สวัสดีมิตรรักแฟนเพจ inthevan ทุกคนด้วยนะคะ
อืม
ตอนนี้เรากำลังอยู่กันที่ร้านหม่าล่าชาลี
อืม
ร้านหม่าล่าที่มีชื่อเสียงที่สุดในนวมินทร์163แยก17-1
อ่า
คุณเห็นด้านหลังไหม
ลูกค้ามากินข้าว
ใช่ค่ะ ใช่ เขาหิวข้าว
นี่อะไรข้างหลัง
มองดีๆ
ก็ลูกค้ามากินข้าว
เขาสั่งกะเพราไปสอง
เออ
คุณพระ
ตกใจอะไรอ่ะ
คุณพระกาแฟชื่อดังที่สุดในจังหวัดลพบุรี
ไหน
สังเกตดีๆ
เอ้ยใช่ด้วย
ใช่ปะ
ใช่
เขามาหาฉัน
อืม
เดี๋ยวนี้ฉันต้องจ้างอินฟูมา ช่วยที่ร้านแล้วนะ
โปรโมทร้านเหรอ
โปรโมทร้าน
อืม
เพราะร้านฉันนะมันต้อง worldwide แล้ว
อืม
มันต้องไปไกลแล้วมันจะย่ำอยู่กับที่ไม่ได้จ้างเลยวันนี้จ้างอินฟูเนี่ยมาช่วยโปรโมทร้านโปรโมทยังไงเงียบกริบ
ดูวิธีการโปรโมทเขา
นั่งแดกข้าวกัน
สั่ง ข้าว สั่งข้าวร้านข้าง
เดินทางมาต้องไกลนั่งกินข้าวกันเงียบกริบเลยไม่มีสั่งหมาล่าสัก5-6ไม้ไม่มีช่วยเหลือกันด้วย
ๆอืม
ก็เป็นไปตามธรรมเนียมนะวันนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมีการ collab กับ ช่องของคุณพระ
มีงานด้วยกันใช่ไหม
ใช่มีงานด้วยกันมีงานด้วยกัน
อืม
หลังจากที่หลายคนเนี่ยเรียกร้องกันมานะคะโชคชะตานะคะหรือว่าเวรกรรมอันใดก็พัดพาเราสองคนได้มาเจอกันแล้วในครั้งนี้รับรองว่างานนี้สนุกแน่ๆวันนี้เนี่ยมาเร็วนะคะเที่ยงเนี่ยฉันเริ่มมาเปิดร้านแล้ว
อืม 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 เออปกติยังไม่เปิดแล้ววันนี้
แต่นี่ ปกตินี่จะเปิด3 โมงแต่วันนี้เที่ยงมาแล้วเพราะอะไรเราต้องมาเซตฉากเซตอะไรอีกว่าทีมงานเนี่ยค่อนข้างเยอะของเราอะ
อืม อืม อืม
ของเราเนี่ย68ชีวิต แต่คัดมาแค่2มีฉันกับผัวนี่แหละ
อืม นี่วันนี้ คุณพระเขาก็ production ใหญ่เขาขนมาทุกอย่าง
ใช่ทีม คนมาทุกอย่าง
อืมทีมงาน
ทีมงาน costume ช่างแต่งหน้านู่นนี่นั่น
อ๋อ อืม
ขาดอยู่อย่างเดียว
อะไร
กล้อง งงมากมาถ่ายงานนึงนี่ไม่มีกล้อง <laughs> ถ่ายนั่งถือมือถือถ่ายกันอยู่นั่นแหละ
ว่ามิน 163ข้างหน้าก็จะมี
โอ้
อู่ชอลุ่งเรือง
โอ้
กินหม่าล่าแวะทำท่อตรงนั้นได้เลย
เนี่ย
สายบงสายเบรกที่นี่ไม่มีใส่สายเคเบิลให้ทุกคัน
นี่มายืนร้านเราแต่ว่าโฆษณาร้านอื่นวะสุดยอดโคตรเก่ง
และแผนกล้องไปคือยิ้มกิ่มเลยเจ้าของร้าน ขอบคุณนะพี่ อันนี้ก็จะเป็นพี่ประจวบกับพี่วิเชียน
รู้จักเขาซะแล้ว
เป็นหุ้นส่วนกันอันนี้ก็จะเป็นอันนี้คือกำลังเตรียมร้าน
ใช่กำลังเตรียมร้านค่ะบอกได้เลยว่าไอ้ที่เงียบๆเนี่ยคือมันเงียบปกตินะเราไม่ได้ทำคอนเทนต์มันเงียบจริงๆแล้วเนี่ยนั่งดูเนี่ยรถเนี่ยผ่านอยู่4-5
เตรียมร้าน
คันนะ
คือถ้าแบบว่าเงียบแบบเน็ตไอดอลชื่อดังเขาเรียกว่าเงียบแบบไม่มีอะไรกัน เงียบไปเลยแต่ว่าก็นะฮะรถก็จะผ่านไปผ่านมาอยู่เรื่อย
ผ่านอย่างเดียวไม่มีแวะจอดแล้วก็ฉันทักหลายรอบแล้วเนี่ย
เนี่ย กูนั่งอยู่ครึ่งชั่วโมงในเมาท่อไอเสียแล้วเนี่ยจริงๆตาเริ่มผ้ามัวแล้วนะไปฮะหิวแล้วเดี๋ยวรอพี่นุชเซ็ตร้านแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวจะย่างกินแล้วเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศช่วงย่างมาให้ดูแบบว่าควันนี่ขึ้นพุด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 เลยแถวนี้สงสัยหมดไม่ใช่ร้านหม่าล่าเหมือนเขาเผาถ่านขาย
อ่าฮะ ได้ค่ะ
ฟันนี่ขโมงไว้หมด
นี่เราให้ลูกค้าเด็กวัยรุ่นของเราไปดูหลังร้านแล้ว
ไปดูดอะไร
ช่วยเป็นบรรยากาศไงสร้างบรรยากาศให้กับร้านมันดูแบบปิ้งย่างไง
อ๋อ แต่คือข้างหลังก็ยำพร้อมดูดกันแล้วควันก็จะเยอะหน่อยเหี้ยอะไรวะเนี่ยนี่เป็นไงโรบินฮูดมาแล้ว
ใช่ไปรับร้านข้างๆอ่ะไม่ใช่ร้านเรา
โอเครู้เรื่อง และจะถามหน่อยพี่มารับออเดอร์ในซอยเยอะไหม
ก็
หรอก็จะเป็นร้านข้าวมั่งร้านกาแฟอะไรทั่วไปเคยรับออเดอร์หม่าล่าอะไรเงี้ย
ใช่
เคยครับแต่ยัง ร้าน
ยังเนาะยังเนาะ
ไอ้เหี้ยไรเดอร์พูดจริงเลยนะ
นี่สมัครลงไปรู้ด้วยแต่ไม่เคยดังเลยทำยังไงดี
อ๋อพี่ต้องจัดโปรครับ
พี่ต้องจัดโปร
อ๋อแล้วจัดโปร
แต่ว่า10 ไม้แถมไม้
แต่แกก็จัดกับผัวแกไปหลายดอกนะ
อ๋อ
ขายไม่ดีเหมือนเดิม
เจอหลายโปร
ก็งงเหมือนกันก็พยายามอ๋อเราจัดผิดประเภท
พี่ประเภท
อ๋อ
เมื่อกี้ใครได้ยินมั่งเมื่อกี้หันไปถามพี่ไรเดอร์บอกว่ามารับออเดอร์ทั่วไปเคยมารับหมาล่าไหมแล้วพี่เขา
อ่าฮะ
เคยนะแต่ไม่ใช่ร้านนี้
แต่ไม่ใช่ร้านนี้ ไม่ใช่ร้านนี้เป็นไง
เป็นกูปิดร้านแล้วกูไปขายข้าวโพดต้มขายช่องขีดรถดีกว่าจังหวะเนี้ย สีเหลืองนี่ yellow สีแดง
ลองเปลี่ยน yellow สีเหลืองแบบเปลี่ยนจากเยนไม่เอา yellow อ่ะ
ฉีกๆเลย
อ่ะ สีเหลือง
สีเหลืองขมิ้น เหลืองไหม
เอาดู
ดูดิมาร้านหม่าล่าเนาะนั่งสั่งข้าวอาหารตามสั่งกันเต้
อ่า
โอ้โหจิตใจทำด้วยอะไร
ไม่รอทำงานก่อนไง
บอกว่ามาช่วยอุดหนุนน้องเนาะสนับสนุนน้องนางสั่งอาหารตามสั่งกันอิ่มแดกกันอิ่มเลยอ่ะอิ่มไปแล้วจานนึง
เดี๋ยวรอก่อนสิ
อืม
พี่จะเอาสีเหลืองไปกิน
yellow
ลองไปกูสักวันอย่างนี้เลยเหนื่อยชิบหาย
เออ
วันวันไม่ทำเหี้ยอะไรรอตบอย่างเดียว yellow ตอนนี้ลูกค้าถามแล้วรับงานรีวิวไหมครับอ่ะ yellow
Yellow มุกเคิร์ฟ
เสิร์ฟเสิร์ฟ
พวกกระส่งกันหนูไหนพี่ไลน์แมนขอเสียงหน่อยครับพี่
มุกเคิร์ฟ
อันนี้ย่า พี่เขาก็จะมาส่งของที่นี่บ่อยส่งแบบรับออเดอร์ส่งออ
อ่า
ใช่
เดอร์
ส่งแบบไหนพี่โยนหรือว่า
เอาเหน็บไปข้างตู้บุญเติม ไอ้เหี้ย มึงกับบริษัทเขาดีๆแล้วหยอกหยอกหยอกนะพี่ มีติดมาสักเส้นไหม
แล้วกินข้าวอิ่มก่อน
เดี๋ยวเขาอยากกินหม่าล่า
มาใครจะส่งเรือดิน
อ๋อ
มา
ยังหล่อเก่งก็ไม่เลิกเล่นสักที
ซ้อมมา 3 ชั่วโมง
มึงอะมึง
อืมยังนั่งกินข้าวเย็นโลกกันอยู่เลย
ยังนั่งกินข้าวเย็นโลกอยู่เลยยังไม่ได้ย่างสักไม้เลยรอย่างอยู่เนี่ยรู้มันเลยจะสั่งเนาะ
ไม่บอกได้เอาอะไรนะ
เหมือนแบบพวกมึงกินมันหน่อยสิ กินมันหน่อยเถอะสงสารมันเลย
น้อยใจอ่ะ
น้ำตาไหลแล้วเนี่ย มาตั้งแต่เที่ยง
ลพบุรีไม่มีกินแล้วหมาล่ามากิน
11:30 มันของเด็ดนะ
อืม
แถมที่นี่กินแถมยาระบายด้วยนะ
มึงไหมอ่ะ
ต้องแถมไม่แถมไม่ได้
เด็กที่ร้านกาแฟผมนี่ขายให้ลูกค้าต่อแก้ว อย่าเลี้ยงความดันอย่ากระตุ้นหัวใจแถมไปเลยเดี๋ยวแม่งไม่รอด บางคนบอกเดี๋ยวไปกินในรถมึงอย่าไปกินในรถ
ไม่ได้ต้องกินตรงนี้เลยกินพร้อมเลย
มึงกินในโรงพยาบาลให้พร้อมปุ๊บปั๊บปุ๊บไปเลย
กาแฟนี่จะพูดถึงกาแฟนะถ้าจะกินนะร้านอร่อยที่สุดในลพบุรีนะก็ต้อง
อืม
ที่หน้าโรงพยาบาลศูนย์มะเร็งลพบุรีนะคะสามารถไปสั่งกันได้เลยนะคะที่นั่นอร่อยอร่อยค่ะเนาะ
แต่พรุ่งนี้เจ๊งละเดี๋ยวกูกลับลพบุรีอีร้านนั้นเจ๊งเลย กูหาพวกไปยกแม่มเลย
เออ
เกินหน้าเกินตายกแม่มเลย
ต้องขายวันไหนบ้างต้องถามอย่างนี้ดีกว่าขายวันไหนบ้าง
เออ
ต้องตามแฟนเพจพี่
อ๋อ
แฟนอารมณ์
ขายตามฉัน
ใช่ ต้องไปติดตามที่แฟนเพจนะครับทาง
นุชชี่
แฟ
inthevan นะคะสามารถติดตามได้เลยที่นี่นะคะ
น ก็จะโพสต์อเมริกาโน่หมาล่าไป เผ็ดน้อยเผ็ดมากก็แดกกันเข้าไป รวมกันแม่งเลยไหนๆก็ได้ไหนแล้ว โอ้เจ้าของช่องบอก
นี่เป็นไง
มีมาแล้วมารับข้าวแล้วก็ไปใช่ไหมคะ
ร้าน
ไม่อันนี้ผัวแอดมินผมเขามา
อ๋อ
ชอบ
สายมูเลย
สายมูแปะคำว่าปอเต็กตึงที่อะไร
มงคลดีแท้
มูลนิธิ
รถใส่มูเหรอ
เออรถสายมู
พมูนี่เท
เหมือนเขามาซ้อมมุกกันที่เนี่ยนะ
หนังซ้อมมุกตั้งแต่มาเนี่ย
อืม ไม่ซ้อมมุกกัน
เย็นโล8 รอบแล้ว
มาแล้วลูกค้ามาแล้วเนี่ยเห็นไหม
มาแล้วลูกค้า พร้อม
ลูกค้าจากลพบุรี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้ารับอะไรดีคะ
ไม้เท่าไหร่
ไม่มีอะไรบ้าง
เบคอนมันเห็ดกับเนื้อ15ค่ะผัก5แล้วก็ที่เหลือ10นะคะคุณลูกค้าเลือกสามารถเลือกเปิดหน้าร้านแล้วก็ใส่ถาดได้เลยค่ะ นี่ซ้อมมา3 ชั่วโมงนะคะคุณเนี่ย
รวมแล้ว
อันนี้อะไร
อันนี้เนื้อโคขุนนะคะ
โอ้โห
ยังอร่อยอ่ะจริงๆเนี่ย
อร่อยแล้วทำไมไม่เก็บไว้กินเองอะ
เคยเก็บไว้กินแล้วค่ะกินไม่ทัน
ต้องแบ่งกัน
ใช่ต้องแบ่งกันกิน
ทุกวันนี้คิดว่าไม่ได้กินเหรอกินทุกวัน
กินทุกวันกินจนเบื่อ
เออ
โอ้โห
ตู้นี้เท่าไหร่
ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ทำไมใจร้ายจังไม่ใช่ตู้เนี้ย
สัก 3,000 อ๋อตู้นี้ ป๊าป๊าโทรตามหาพวกดิ แล้วเขาอยู่ค่ะแล้วเขาสวยไหมคะ
มีข้าวสารไหมคะ มีข้าวสาร
โอ้โหกินเยอะขนาดนี้เอาไปเขาสวยไหม เอาเป็นเผ็ดอะไรดีคะน้อยครั้งนะ
เผ็ดอะไรดีอะ
ทานเผ็ดไหมคะ
เผ็ดน้อยแต่ 100%
น้อยน้อยหรือว่า น้อยน้อยหรือว่ายังไงน้อยเดียว
เอาน้อยยังไงทำมือให้ดูหน่อย
แต่น้อยน้อยขนาดไหนคะเผ็ดน้อยเผ็ดน้อยขนาดนี้ค่ะ ไอ้ถ้าเผ็ดมากก็จะประมาณนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อ
เอาอะไรไปบ้างเนี่ยมึงเรียกอะไรไป
เนี่ยไม่กี่ไม้ไม่กี่ไม้
มีอะไรบ้าง
นิดเดียวนิดหน่อย
โอ้
นิดเดียว
ไอ้ยี่มึงไม่เข็ดไม่หลาบหรอ ไม่เข็ดไม่หลาบ
ที่มีความหลังอะไรกับอันเนี้ย
เออทำไม
เออ
โอ้โหครั้งนั้นผมไปกินพี่แล้วแบบว่าเขาย่างหอมนะตอนย่างหอมมากเลยแต่ช่วงจังหวะกินน่ะ
อ่ะ
หมูแม่งปิ้นพริกล้วนๆในปากอ่ะ
เออ
ว่าอะไรไอ้ยี่ทำไมกูเคี้ยวไม่เจอหมูอ๋อ
ไม่เผ็ด
อันนี้ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
คนบางคนแบบเอ้ยพริกยัดหมูเนี่ยเผ็ดไหมหนึ่งเลยไม่เผ็ด
อ่ะฮะ
ไม่เผ็ด
อ่ะฮะ
ถามว่ากินยากไหมไม่ยาก
ไม่ยาก
ยาก
ถามแบบเอ้ยกินไปแล้วมันจะมีระคายคอไม่ระคายไม่ระคายแน่นอน
ไม่มี อ่ะฮะ
และอีกสิ่งหนึ่งที่ทุกคนแบบว่าควรรู้เลยแดกไม่ได้ด้วย
ยังไง
ไม่อร่อย
ไม่อร่อยด้วย
ร้านไหน
แต่ดื้อนะ
อ๋อโอเค เป็นย้ำนะเป็นย้ำ
อันนี้อร่อยไม่อร่อยมันอยู่ที่บุคคลแต่ที่ผมรู้สึกว่าไม่อร่อยเพราะว่าผมเป็นคนไม่กินเผ็ดแค่นั้นเองแต่ถามว่าอร่อยไหม
อ๋อ ไม่กินเผ็ดค่ะไม่กินเผ็ด
กินเผ็ดไม่กินผัดพริกผัดเผ็ดโอ้โหแก่ที่หายเลยนะ จริงกูลืมไปแล้วด้วยเนี่ยว่ามันมีอยู่บนโลกอ่ะ เออจัตุรงค์จกมกอ่ะใช่ไหม
เออ
โอ้โหเก่า
ได้ได้
ต้องเก่าขนาดไหนเนาะ
มากเลย ไม่กินผัดพริกผัดเผ็ดก็ต้องแบบค่อยๆนะ โอ้อายที่หายรู้พอสอเกิดเลยนะโอ้ เออเงียบจริงว่ะ
ไม่ได้คอนเทนต์บอกแล้วไม่ได้คอนเทนต์โคตรเงียบ
สุด เงียบจริง โอ้ยเหี้ยขายเลยนะมีแต่ร้านข้าวไอ้เหี้ยทำของใส่แม่งจะดีกว่าขายมีอยู่ร้านเดียว เอาละครับกลับเข้ามาสู่หมาล่าอาถรรพ์นะคุณผู้ชม จุดไฟแล้วพร้อมลุยไฟกันตรงนี้
เกาแป๊บ
เตาแก๊สไอ้เหี้ยเตาแก๊สไอ้เหี้ยอะไรล่ะ ซอยนะซอยนี้นะนวมินทร์163 เป็นร้านที่รวมของกินเยอะมากที่สุดฝั่งนี้ก็จะเป็นอู่ซ่อมรถ
อ่ะฮะ ถูกต้อง
เอาอีกแล้ว
ฝั่งนู้นเป็นอู่ซ่อมรถ
เมื่อไหร่มันจะมาวนถึงร้านกู
เราสามารถไปสั่งผัดพริกแกงที่ลวดได้เลย
นี่ค่ะไฟแล้วจ้ะ
จุดเตาจุดติแล้วแต่สารนังคาถามีแล้วคุณผู้ชม อันนี้เป็นอะไรวิเนี่ยพี่
เป็นหมึกค่ะ
ปลาหมึกเหรอ
ใช่ค่ะเป็นหมึกอัดแท่ง อร่อยมากเลยค่ะ
ทาเนยด้วย
ไม่ผสมเลย
ไม่ผสมหมึก เหี้ยอะไรวะ
ไม่สอนก่อนเออเออ
เนี่ยเล่นกันอย่างเงี้ยเล่นกันอย่างเงี้ยถ้าเล่นอย่างเงี้ยไม่เล่นด้วยแล้วนะแบบนี้คือเราไม่เล่นด้วยแล้วนะ
เออ
ปูอย่างดีเลยหมาไปเนี่ย ชงสวานเปียบเลยเฮียเทกูทิ้ง
นี่ของจริงว่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะกินอะไรดี
ไปค่ะนะ
เด็กเสิร์ฟแล้ว โอ้โหเดี๋ยวนี้
เป็นไง
เด็กเสิร์ฟโอ้โห
จ้างเด็กเสิร์ฟมาเสิร์ฟที่ร้าน
อ่า
เลยธรรมดาที่ไหนลาจากลพบุรีเลยนะที่ฉันจ้างมา
โอ้โหไม่ธรรมดาละ
ถึงเรื่องที่หาตัวนี่บอกเลยว่าเป็นคนที่หาตัวจับยากมากเลยนะ
อืม
ไม่ค่อยทำงานทำการแล้ว
มีร้านก็ไม่อยู่ร้าน
มีร้านก็ไม่อยู่ร้านแบบแล้วแบบอีกคนอยากกินกาแฟคือต้องรอเลยนะจ๊ะ
อืม
ลูกค้ากูแท้ๆเอาไปแดกไปแล้ว
เนี่ย เออ
เอาไปแดกคอนเทนต์ใช่
อืมเดี๋ยวเราไปแย่งลูกค้าเขาบ้าง
ลูกค้าเราแท้ๆก็ได้เหรอ อันนี้ที่เขาสั่งกัน
อ๋อเดี๋ยวเขาสั่ง อ่า
ประมาณ800 บาทอันนี้
อืม
ใช่ เราคิดไม่แพงหรอกเขามาไกล
เผ็ดน้อย
เผ็ดน้อย
อื
ไม่รู้ว่าอันนี้นี่น้อยของร้านเรานะไม่รู้ว่าพี่เขากินได้หรือเปล่า
ม เพราะเราไม่ได้โรยผงเลยใช่ไหม
ใช่ไม่ได้โรยผงทาแต่น้ำซอสบางๆใช่โรยผงด้วยแต่วันนี้
อ่า ปกติเราต้องโรยผงด้วย อืม
ไอ้ออกเหี้ย
เราไม่โรยเพราะว่าพี่มังเนี่ยไม่ค่อยกินเผ็ด
อายนะ
อ่าไม่ทานเผ็ด
เราก็เลยเอาเผ็ดบางๆให้เขาเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
โอ้โห เสียงแจ้วอย่างนกกระเวกเลย
<laughs> ไง
นี่ใครก็ได้ลองเยียนี้ให้กูดูหน่อย ใครก็ได้ลองเยียนี้ก่อนเลย
อันนี้เผ็ดน้อยของทางร้านแล้วนะ
อันนี้เผ็ดน้อยเหรอพี่
ใช่เผ็ดน้อยแล้วนะถ้า เผ็ดน้อย
อะไรก็ไม่รู้
ลองดูลองดูลองดู
นี่นะฮะหม่าล่าพี่นุชชี่นะฝากกันด้วยนะน้องมี163นะใครผ่านแถวๆนี้ก็จอดหน่อย
ค่ะ จอดเถอะเนาะ
แวะหน่อย จอดคุยกับพี่กัน
ไหว้ละ
<laughs> จอดคุยกับพี่กันหน่อย
จะได้กว้าง
พี่นุ้นมาเสิร์ฟใหม่ได้ไหมพี่
อ๋อได้ค่ะ
อ่าอ่า
เริ่มต้นกันใหม่ละ
พักกันเลยพี่
อ่าค่ะนะครับตอนนี้เปลี่ยนนะครับเพราะเมื่อกี้ถ่ายไปย้อนแสง
เปลี่ยน ใหม่นะคะ
โอเคเอา
มันเริ่มกันใหม่ได้ production เราใหญ่อยู่แล้วโอ้โห
เริ่มเมื่อไหร่ได้เริ่ม โต
4-5 คนเดินชนกันชิบหายเลยนะ
กูเกลียดกระโปรงมากเลย บานเพอเวอร์อยู่งั้นเนี่ย
ไม่ได้กินเนาะ
โอ้โหเข้มๆเลย จะทักอยู่เลย
ไปพี่
เรียบร้อยแล้วค่
เอ
นี
ะ
่
อ
หมาล่าสไตล์โนชี่นะนวมินทร์ 163อันนี้ก็ดูจากสีแล้วพี่แกบอกมาแล้วว่าเผ็ดน้อย
อ่า
เผ็ดน้อยนี่เผ็ดน้อยของทางร้านแล้ว
แต่ดูจากสีก็คือการเคลือบน้ำพริกเผามาดีๆนี่เอง
อ่าฮะ
เฮ้ยแต่อร่อยแต่อร่อย
เหมือนจะเผ็ดเหมือนจะเผ็ด
เฮ้ยผมขอชิมเอาแบบเป็นพิธีหน่อยนี่เอาไม้นี้แล้วกัน
ลองดูนะ
อ้าว มันเบอร์นั้นเลยเหรอ
ช่วยไงมันต้องช่วย
นี่กูเคี้ยวเลหรือหนมเบื้องมันเนี่ยมันกรอบเลยขนาดนั้น
มันต้องช่วยกันอยู่แล้ว เผ็ดไหมคะ
เอาจริงนะ
อะยังไง
พอคำว่าช่วยกันอะไอ้คำว่าช่วยกันผมไปนึกถึงเวลาหลานผมปวดขี้แล้วต้องช่วยมันอะ
เออ
หลานนะอยู่นิ่งๆกูนี่ไหลพรวดเลย
เป็นไงบ้างคะรสชาติ
อันนี้จะเป็นสามชั้นโอเคพี่ไม่ได้เผ็ดอะไรเยอะผมกินได้
กินได้นะนึกว่ากินแบบว่าไม่กินเผ็ดเลยก็เลยลองเอาเผ็ดน้อยโอ้โห
ง่ายง่าย
ข้าวมาจานนึงแล้วเนาะยังไม่อิ่มอีก
อร่อยจริงไงอร่อยจริง
อ่า
3740พอได้ใช่ไหมคะ
อันนี้ก็จะ พอได้ไม่พอได้ได้เลยอร่อยเลยแต่แค่แบบว่า
อ่า
คนอาจจะยังไม่คุ้นชินไง
อ่าฮะ
มันก็เลยเงียบ
มันเงียบมาตั้งแต่2 ปีมันยังไม่คุ้นชินอีกเหรอ2 ปี <laughs> แล้วนะนี่จะขายมา2
สอง
ปีแล้วนะนี่มันยังไม่คุ้นชินกันอีกเหรอ
เอานะ
<laughs> ไอ้ตอนนี้ชินแล้วนะ
ยื นขายไปก่อนเดี๋ยวก็ชินอีก คือไอ้การรีวิวของกินอ่ะผมจะขอพูดเลยว่าบางร้านอ่ะคนรีวิวว่าไม่อร่อยอ่ะแต่จริงๆพอเราไปกินแล้วมันอร่อยความอร่อยมันขึ้นอยู่ที่ตัวบุคคล
มันไม่เหมือนกันใช
มัน่ไม่เหมือนกัน
อร่อยของแต่ละคนไม่เท่ากัน
สมมติคุณชอบกินหอยทอดอ่ะไปโหม่เอาเกาเหลาเนื้อแล้วบอกไม่อร่อยมันก็ไม่แปลกหรอกเพราะว่าคุณชอบกินหอยทอดแบบนั้น
อ่า อ่าฮะ ถูกต้อง พี่ก็พูดถูก
อืม
ใช่
เกลียดสีหน้าจังเลย อันนี้ก็เป็นหมาล่าส่วนตัวก็คือเผ็ดน้อยอย่างที่สั่งเมื่อกี้ก็
อือฮึ
อืม
โอเคครับได้ตามสั่งเลย
ค่ะ
แต่ว่าอย่างอื่นอย่างเงี้ยผมไม่กินอยู่แล้วไงก็ต้องเป็นน้องๆรับหน้าที่ไปเพราะเมื่อกี้ข้าวกะเพราก็ยังไม่เคลียร์เลยในท้อง
เนาะ
ข้าวยังไม่เรียงเม็ดเลย
โอ้ กินซะอิ่มเลยข้าวแล้วมันจะมากินหม่าล่าได้ยังไง
<laughs> ไข่แดงยังไม่เหลือ บอกเลย
โอ้แทบเลียจานนึง
อันนี้ก็จะมีพริกมีอะไรก็อันนี้เป็นแฮมใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะเป็นแฮมสติ๊ก
เป็นแฮม stick นะฮะเป็นแฮม stick แล้วอันนี้เป็นปูอัด
อ่าฮะ ปูอัดซีสปูอัดธรรมดา
ปูอัดซีด
อ่ะปูอัดชีส
ไอ้เหี้ยโอ้ชีส ตกใจบอกปูอัดซีดนี่แดกกันไปผ่าตัดเอาซีดออกก็ตายห่าเลยนะ
อ่าฮะ
อาจจะเป็นเนื้อ
โอ้เนื้อนี่ขายดีมาก
เมื่อกี้ป๋าเอาไปแล้ว
ใช่
อืม
ป๋าซุ้มป๋าเป็นเจ้าของซุ้มเก่า
นี่นั่งยิ้มแล้วนะ
ฮะ
เนื้อนั่งยิ้มแล้วป๋าตั้งแต่ได้เนื้อไปอ่ะ
พิมพ์
ตานี่แดง
อู้
เอาฝากกันด้วยนะก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกขับมันอยู่
โอ้โหอันนี้ก็สายตาดีเห็นร้านไหนก็พูดไปหมด
แอดมินโพสเพจนะครับใครอยากไอ้ tie-in ฟรีขับผ่านตรงนี้เลย แม่งอะไรขับผ่านก็ tie-in หมด
เออ
เออ
ทุกอย่างเลยจริง
เอาไปเดี๋ยวกินกันแล้วเดี๋ยวกินกันแล้วเดี๋ยวกินกันแล้วทำไม
ฮะ
มันจะไม่ขำอยู่แล้วอ่ะ
นะเอาใหม่เอาใหม่
โอ้ยพูดมาได้โอ้โหกูว่าชิบหายแล้ว เอาดึงเสื้อดิโอ้ย ห่วงแม่มตั้งจิ๋มเนี่ย จะโผล่เอาไว้
เดี๋ยวกินอะไรกินฟ้า
โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเอาหน้ากว้างร้านเดี๋ยวไปตัด
นั่นแหละ ได้ปก
ได้ปกเขา
อืม
เดี๋ยวพอหมดหมาล่านี้แล้วก็ทำงานแล้ว
ได้เวลาทำงานแล้วเนาะ
มันควรได้ตั้งแต่4 โมงเช้า
ทำไมไม่กินคนนี้อะ
ทำไมเอ้าทำไมไม่กินคนนี้
พี่ทำไมอะมากินร้านพี่โอ้โหเอาพา
อ๋อ
อ๋อ
เซียนมากินร้านพี่ได้ไงเนี่ย
โอ้โหไม่ขนาดนั้น
มาเขาบอกที่ลพบุรีหากาแฟอร่อยกินไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
ร้านเขาก็ด้วย
ใช่พี่
โอ้ พาเซียนมากินร้าน
มากันด้วยมาด้วยกันจริงไหมเนี่ยมาด้วยกันเรามาด้วยกันเรามาด้วยกัน
<laughs> มาด้วยกัน เออเออ
พาเซียนมากินร้านฝึกเล่นได้ไงเนี่ยหัดเล่นเนี่ย
อ๋อไม่ถึงขนาดนั้นเอาจะไปบดให้เขาด้วยนะเมื่อกี้นะ
<laughs> ชิน
ใช่ชินเพราะปกติบดเองไง
เออ เออ
คือมือฝึกหัดนะ
โอ้ยไม่เป็นไรครับไม่ฝึกหัดแล้วถ้ามีหม้อยี่ห้อนี้อยู่ที่ร้านเนี่ย
เออ ไม่แต่พี่เขาก็ไม่รู้แฟนเขาซื้อบอกซื้อมา 200จากจีน
เอาเหรอ
โอ้ย
กูไปโดนของอะไรมาเนี่ยเป็นพันเลยเนี่ยกูโดนแล้วแหละทางเงี้ยนะ
พี่จะซื้อแพงแฟนเขาซื้อถูกแล้วแฟน
เอาเหรองั้นฝากแฟนพี่ซื้อสักหม้อ ไหนๆก็ถูกแล้วอะ
กดติดตามอยู่เหมือนกันนะใน TikTok อะเห็นอยู่
จริงปะเนี่ย
แหมนะ
จริงโถ
แม่ค้าอยู่เป็น
เอาจริงๆดูอยู
บอกเลย ไม่ได้มีดี่กรีแค่น่ารักหรือว่าหน้าตาดีนะอยู่เป็นด้วย
อ่า
บอกก่อนเลยติดตาม
มาติดตามอยู
ตอนนี้แม่ค้าเก่งมากเลยนะพ่อค้ากาแฟมายืนจ้อง
่ เออ
มือสั่นเป็นกระบอก CMC เลยทีนี้มึง
เออ
ใจเย็นค่ะค่อยๆแถมอย่าแถมแรงนะ
เก่งเก่งไปหมดแล้ว
ถ้าแถมแรงเนี่ยเปลี่ยนจากหม้อกาแฟกลายเป็นบั้งไฟทันทีถามว่าทำไมรู้ประสบการณ์กูมีถึง4 ครั้ง
ตายแล้ว
และต่อหน้าลูกค้าด้วย
เออ
แรกเราก็นึกว่าลูกค้าจะด่า
เออ
ขออีกทีพี่มึงคิดว่าหม้อกูถูกมั้ง
แล้ววันนี้ทำไมว่างถึงมาได้
ครับ เอาผมมาทำงานกับพี่นุช เนี่ยมาทำงานพี่สามาถ่ายคลิปกันอะไรกันก็เป็นคลิป ของลูกค้าทั่วไปรีวิวทั่วไป
ตอนนี้
มาตั้งแต่11:30
ตอนนี้
บ่าย 2:30แล้วเพิ่งเริ่มทำงาน
ยังไม่ได้งานเลย
ยังไม่ได้งานเลย
เอาพร้อมยังครับทีมนู้น
กินกันไปแล้ว2 ชั่วโมง
อืมกินไป2 ชั่วโมงเมาได้อีกชั่วโมงนึง
เมาอีกชั่วโมงหนึ่งไม่ได้งานเลย
ยังไม่ได้งานเลยครับ
3 ทุ่มแล้ววันนี้
อืม
มันขึ้นไปหน่อย
เกินแล้วล่ะ
พี่พูดได้ป่ะ
ไม่ต้อง
โอเคงั้นอัน
ไม่ต้อง
นี่หัวนม
เดียว
ไม่มีปัญหาพูดอะไรนะเนี่ย
ถึงตรงไหนวะเนี่ย พี่ก็ได้อยู่ขายออเดอร์ไรเดอร์
ออเลอร์แลเลอร์
ออเดอร์ไรเดอร์ มีออเดอร์จากไรเดอร์อะไรก็ว่าไปแล้ว4 3 2
โอ้ยนี่ก็ได้อยู่นอกจากหน้าร้านนะก็มีออเดอร์ไรเดอร์ด้วย
โอเคพี่ เก็บของเลยทีนี้มันจะเหลือซีนคู่แล้ว
3 2
เอาเนี่ย
มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอพี่
โอ้ร้านผมไม่ได้พี่วุ่นวายแต่ละวันนี่โหจริง
เฮ้ย ยังไงอะ
พี่โรดพี่เลนน่าดูบางคนสั่งเมื่อกี้เอาเลยมันรีบไง
โอ้ยต้องเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
คนมันเยอะขึ้นผมก็เลยต้องอัปเกรดร้านต้องอะไรร้านเพื่อตอบสนองลูกค้าเพราะว่าออเดอร์มันมารัวๆ
แล้วจะต้องทำยังไงถึงจะเร็วขนาดนี้
โถมานี่เลย โอเคครับ
ได้เลยเนาะ
ใช่
ได้
อันนี้ผมไป tie-in ของผมเอง
ตอนนี้วุ่นวายมากเลยครับ
ที่มาที่แล้วเรียกว่าไม่มาได้ ตายตายตาย
ตัววงลื่นลื่นลื่น
รู้ผลอนุมัติไวสุดใน5 นาที
จะพูดไงต่อนะ
เอา กูก็ขมักเขม้นบิด